อยากรู้กันใช่ไหมว่าทำไมลอง test กาแฟกันแล้ว ใครๆก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่า เฮ้ย มันเห็นผลขนาดนี้
มันที่สุดค่ะ
มัน มันอันตรายหรือเปล่า มันว่ามันชัดเจน
ใช่ค่ะ
ขนาดแจกไปแค่คนละเจ็ดซองนะ
ใช่
คือมียาไหม อันตรายไหม
ไม่มีแน่นอนค่ะด้วยพรีเมียมขนาดพันธุ์พิเศษจากเกาะคิวชู ที่เขามีงานวิจัยรับรองค่ะว่าเห็นผลแน่นอนในเรื่องการลดไขมันในช่องท้อง
อ่า ค่ะ
คนที่เป็นชั้นๆ นั่งเป็นชั้นๆ
อุ๊ยช่วยลดไขมันในช่องท้องเก่งมากๆจากงานวิจัยด้วยนะ
ใช่ค่ะ
เราไม่ได้เอามาแบบเคลมมั่วซั่วนะคะ แล้วที่สำคัญเราก็จะมีชาม่วงตัวนี้ก็จะช่วยลดไขมันทั้งตัว
ใช่ค่ะ
แล้วก็ burn เก่งมากๆ มาบวกกับการทำงานของ L-Carnitine ชาเขียวเมล็ดกาแฟไม่คั่วแล้วก็อะไรใด
L-Carnitine ชาเขียวกาแฟไม่คั่ว
ๆ อีกเยอะแยะมากมาย ดังนั้นกาแฟตัวนี้นะคะ มีดีมากกว่าที่จะช่วยมีดีมากกว่าอร่อยอะ่ะ แต่มันสามารถช่วยดูแล
รูปร่าง
สุขภาพ ถ้าด้านสุขภาพเราเนี่ยอะ มันก็จะช่วยเราไปในเรื่องของการลดไขมันในเลือด
ใช่ค่ะ
ลดคอเลสเตอรอลได้
ใช่แล้วเห็นอร่อยนัวอย่างนี้ ใช้สารให้ความหวานเป็นหล่อฮังกวย
หล่อฮังก๊วย นะคะ ใช้หล่อฮังก๊วยเป็นความหวานเราไม่ได้ใช้สารสังเคราะห์นะคะ เอาเป็นว่าใครที่โฟกัสเรื่องสุขภาพก็ได้สุขภาพ ใครโฟกัสเรื่องหุ่นรูปร่างก็ได้เรื่องหุ่นและรูปร่าง จะบอกว่าตัวเนี้ยเกิดมาเพื่อหุ่นดีสุขภาพดีนะคะ อยากจะให้ทุกคนที่ดื่มกาแฟอยู่แล้ว ดื่มโกโก้อยู่แล้ว ให้ลองมาดื่มเอสชัวคอฟฟี่กับเอสชัวโกโก้ของเราดู สารสกัดแต่ละตัวเนี่ยเราใช้ใจในการที่แบบว่าโหยใส่ลงไปอะเขา
คัดสรรจริงๆแม่ test นานมาก
ใช่
test นานมากกว่าจะออกมาเป็นเอชชัวคอฟฟี่และเอชชัวโกโก้
จริงค่ะนะคะ ทานต่อเนื่องประมาณหนึ่งเดือนทุกคนก็จะได้รู้ด้วยตัวเองเลยไม่ต้องให้เราเล่าให้ฟังว่าความเปลี่ยนแปลงกับร่างกายของเราอะมีอะไรบ้างนะคะ
มันมันรู้สึกดีขึ้น
มัน
มันรู้สึกเบาขึ้น
ช่องท้องให้มันออกไปจากร่างกายมนุษย์อย่างเรา ช่วยดูแลเซลลูไลท์ที่มันมีตามส่วนต่างๆของร่างกายของเราให้มันออกไปอยู่